เรามาเริ่ม วันนี้เรา
เลยเลยเลยปิดเกมนี่นะ ปิดเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนหน้าที่ 48 ค่ะลูก หน้าที่ 48 ทักษะเสริมประสบการณ์เล่มนี้
อันนี้ปิดเฉยๆมันก็พลาดตอน
โอ้ยต้องพูด
ที่เหลือ48 ก็ดูหน่อย
โอ้ย จะไม่ได้เลย
เล่มนี้หน้าที่ 48
แม่พูดเยอะ
เจอยัง
ก็หาหน่อยแล้ว ช่วยกันหาหน่อย
อืม
อะไร
ไม่ ต้องรู้สมุดไหน ไม่ต้องไปหาสมุดเอ่ยไงสมุดเนี่ย
เปิดทางนู้น นี่เปิดสมุดแบบ
อ่ะ
เปิดมุมนู้น
เรามาดูกันเลยนะ หน้าที่ 48 นะคะลูก หน้าที่ 48 เขาบอกว่าให้ระบายสีลงในช่องว่างของภาพที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
สีส้มสี สี
อันไหนที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เด็กระบายสีเลย เครื่องใช้ไฟฟ้าคือที่ต้องเสียบปลั๊กอะค่ะลูก ที่ต้องเสียบปลั๊ก อันไหนที่มันต้องเสียบปลั๊กให้เด็กระบายเลย ระบายสีลงไปในช่องว่างสีเขียว
สีเขียวไม่ สีเขียว 28เอง รีบหน่อยเดี๋ยวเขาก็ทำ
เครื่องใช้ไฟฟ้าในหน้านี้มีอะไรบ้างคะลูก มี พัดลม
นี่
หม้อหุงข้าว
อันไหนเครื่องใช้ไฟฟ้า
48
เพื่อกระบายสีลงช่องว่างช่องวงกลมนี้ของสี
อันนี้
ส้ม อันไหน
หน้าแรกหน้าที่ 48 เครื่องใช้ไฟฟ้าให้เด็กระบายสีลงในช่องว่างสีเขียวด้านล่างนะคะลูก
เขาบอกว่า ใช่สิ
กด
ช่างของเตอร์หมดเลยช่างของเตอร์ก็หมดแล้วค่ะ
เก็บเองนะ
เออเลยค่ะน้องไม่เป็นไรค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เก็บ ขอโทษไม่ได้เก็บเองนะ
ขอโทษน้องที่ขอโทษที่ขอโทษจ้า
ไม่ต้องขอโทษ
ขอโทษเ
ไม่ต้อง
เสร็จแล้ว
ด้อน้องเก็บ
ไม่ต้อง ไม่ได้
น้องเก็บได้ขอโทษเด้อเก็บเองเด้อ ใช่ใช่ รีบทำ โอ้คุณครูได้ตั้งหลายอันแล้ว
เสร็จยังเสร็จยังเอ่ย
สีแดงสีแดง
เครื่องใช้ไฟฟ้าหน้า
เสร็จบอกแล้วคุณครูเสร็จบอกแต่ว่าถ้าไม่เสร็จไม่บอกค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าหน้านี้มีอะไรบ้างคะลูกไหนเด็กๆบอกครูซิ
ระบายสี
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ใช้ไฟฟ้าตู้
อะไรนะ
พัดลม
เรียกไฟฟ้า
มีพัดลมมีอะไรอีกคะลูก
ตู้เย็น
ตู้เย็นอ่ะโฟกัสเก่งมากมีอะไรอีก
ทีวี
มีอะไรอีกกันสุดท้าย
หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าว
ใช้ไฟ กระทะไม่ต้อง
ใช่ไหมกระทะใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าไหมลูก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ตู้ใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
มากเลยมีพัดลมมีตู้เย็นมีหม้อหุงข้าวแล้วก็ทีวี
นี้ไม่มี
อ่ะ ต่อไปนะต่อไปหน้าถัดไป หน้าถัดไปค่ะลูกหน้า49เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพการอนุรักษ์พลังงานมันจะมีสองภาพนะที่เป็นเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะลูก รูปแรกคือเปิดทีวีทิ้งไว้แล้วนอนเป็นการอนุรักษ์ไหมคะ
เนี่ยทีวี
เราต้องปิดทีวีหรือเราต้องเปิดทีวีทิ้งไว้
ไม่
เราต้องเปิดเราต้องปิด
ต้องปิดครับ
ต้องปิดครับ
เราต้อง ครับเราต้องปิดทีวีเราระบายสีรูปที่เป็นปิดทีวีเลย ระบายสีลงไปเลย
เราไปหุง ไม่ใช่เราไป
ตาตา เดี๋ยวซูมเหมือนเดิม
ระบายระบายระบาย
บายบายบาย
บายบายบาย นี่ ลูกอยู่นะ
น่ารัก
อันนี้ภาพไหนระหว่างเปิดแอร์ 25 องศากับเปิดแอร์ 19 องศา ต้องอันนี้ค่ะ ระหว่างรถเก๋งกับรถจักรยานอันไหน
ระบายสีสิ
ต้องอันไหน
ระบายสีให้ลูก เดี๋ยวครูไปนั่ง ก็สบายสิระบายให้เสียสีหน้านั้นอ่ะ
ให้สีภาพการอนุรักษ์พลังงาน
คุณครูจะเสร็จแล้วรูปแรก
ไปดิ
ชึบ
เดี๋ยวเองเนี่ยชอบเนี่ยก็ชอบทีวีแค่เนี้ย
อ่า
ระบายให้คนด้วยสิ เออ
รูปที่สองการเปิดแอร์ค่ะลูก
ทำไมไม่รีบทำ
เราต้องเปิด 25 องศา
เป็นอะไรที่มันจะ
เปิด19 องศา กี่องศา
ไม่ทัน แล้วพอน้องทานได้แล้วทำอีกนี่
ถ้าทำได้น้องก็เก็บให้ได้
นี่ ระบาย ของคุณครูเลย
ทำ ต้องขอโทษนะ
5 องศา
น้องเก็บให้ได้ถ้าทานได้อะ ถ้ามันทำหล่นมันก็เก็บให้
คันนะ ไม่เจ็บหรอก
เอารีบสิ
ไม่เจ็บหรอก
ก็บอกสิ แต่ก็บอกให้น้องเก็บให้ด้วย
บอก ทุกวันก็เมื่อยปาก
เพราะว่าน้องตอนนี้
ระบายสีทั้งวันเลยวันเนี้ย
คุณครูเราสีทำไม
ตั้งแต่ภาพแรกแล้วระบายสี
เสร็จแล้วน้ำโมเสร็จยัง ต่อไปรูปต่อไปค่ะ เวลาไปตลาด ถ้าตลาดใกล้ๆเราสามารถขี่จักรยานได้หรือว่า ขี่รถยนต์ไปเราสามารถขี่อันไหน ขี่อันไหน
ไปตลาดนะคะ เด็กๆอะไรที่จะประหยัดพลังงานนะคะ ระหว่างปั่นจักรยานไป
เราต้องปั่นจักรยานนะคะลูก
ปั่นจักรยานเพราะว่าจักรยานไม่ได้ใช้พลังงานนะคะ แต่รถยนต์ใช้พลังงาน
ระบาย โอ้ยระบายลูก
สีดำ
เขียนสีหน่อยสิลูก สีเยอะแยะ
นี้แล้วก็รูปนี้
อันนี้เหรอ
เลี้ยงไฟใช่ แล้ว ก็รูปปั่นจักรยานอันนั้นอะ
ม่วงเลย ทำไมเลยเอาไปสีเรนโบว์
โมระบายลูกแอร์ด้วยลูกระบายแอร์ด้วย ระบายตัวแอร์ด้วย
เปลี่ยนสีหน่อยใช้สีม่วงทั้งรูปเลย เปลี่ยนสี เสร็จแล้วใช่ไหม เปิดหน้าอื่นต่อ
อ่ะเสร็จยัง
หน้าอื่นออก
ระบายให้หมดลูกเนี่ยระบายนี้ด้วยในร่มมีคนด้วย อยู่ในกล่องค่ะ
แม่หนูเอาไว้รถจักรยานในตลาดสวย แดง ฮะ มันเปิดไมค์ไว้
อ่ะ
ไม่
ไปไหนคะเอามาคืนเหรอ
ต่อไปนะคะ ลูกเด็กๆเปิดหน้าอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้าที่50นะ หน้านี้ หน้าที่50หน้านี้ค่ะลูก
ไปเปิดที่หน้าที่50ก่อนเสร็จแล้วไปเปิดหน้าต่อไปเสร็จยังคะ
เสร็จยัง
รีบทำเร็วๆ
เปิดหน้าต่อไปเลย
ไปเลย
หน้าที่50นะคะ หน้าที่50เราต้องลากเส้นนะลูก เสร็จยัง เสร็จหรือยังคะ
โลกร้อนโลกร้อนก็คือการที่เราใช้พลังงานเยอะเกินไปทำให้โลกร้อน
เสร็จแล้วเปิดไปเลย
รูปไหนคะ
ตาตานั่งลง
เปิดอะไรคะ
หน้าที่ 50นะคะ
อันนี้
พอแล้วพอแล้วเอามาไหม
หน้าที่50เขาบอกว่าให้ลากเส้นจากภาพเหตุการณ์ที่เป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน
เนาะ
กับผลที่เกิดขึ้นอ่ะภาวะโลกร้อนค่ะลูก เราเปิดแอร์กับเราใช้พัดเอาอันไหนเกิดภาวะโลกร้อนคะ ใช้พลังงานเยอะ
เปิดแอร์
ค่ะ
เปิดแอร์ค่ะใช่ เด็กๆ
เยอะ
โยงลูกเปิดแอร์โยงจากเส้น ลองเปิดแอร์นะลูกโยงไปฝั่งนู้นไปหา รูปที่มีพระอาทิตย์แล้วก็ตะบองเพชรอ่ะลาก
โยงมาตรง นี้ ต่อไปรูปอะไร ปั่นจักรยานรถทำให้เรา
อ่ะ
ขับรถลูกขับรถ
ปั่นจักรยานการนั่งรถยนต์อันไหนเกิดภาวะโลกร้อนเกิดมลพิษคะ
ขับรถ
มลพิษทางอากาศมีควันอันไหน
ต้นไม้กับปลูกต้นไม้ตอบกับต้นไม้ตัด
ตาต้า
จันทร์ค่ะ
ต้อง
รถยนต์ค่ะเก่งมากเลยอ่ะรถยนต์ลากจากรถยนต์ไป ไหนเด็กๆในห้องทำหรือเปล่า ตาต้าทำหรือเปล่า ทำหรือเปล่าครับทำหรือยังเร็วคุณครูลากแล้ว
เรียนตั้งเสร็จหรือยัง
ต่อไปอันสุดท้ายการปลูกต้นไม้กับการตัดต้นไม้อันไหนทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ปลูกหรือตัด
ตัดต้นไม้ค่ะ
ตัดต้นไม้ค่ะเก่งมาก
อย่าเล่นโทรศัพท์
เสร็จยัง น้ำโมเสร็จแล้ว
อย่าเล่นโทรศัพท์
อ่ะเด็กๆที่บ้านเสร็จหรือยังไหนให้คุณครูดูหน่อยต้นกล้าให้คุณครูดูหน่อย อ่ะโฟกัสเสร็จแล้วน้องพิมเสร็จแล้วเชอร์เบลเสร็จแล้ว อ่างเปาเสร็จ
พี่ตี้เสร็จแล้วค่ะ
ต้นกล้าเสร็จแล้ว อ่างเปาเสร็จหรือยังครับ
แล้วค่ะ
อ่างเปาให้คุณครูดูหน่อยอ่างเปาเสร็จหรือยัง วันนี้ทำกี่หน้าครับอ่างเปา ทำกี่หน้า ทำกี่หน้าซูซี่ทำกี่หน้า ทำกี่หน้า
สาม ห้า
วิชาทักษะเสริมประสบการณ์เสร็จหมดทุกคนแล้ววันนี้มีการบ้านคณิตศาสตร์นะคะ การบ้านวันนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์หน้าที่18นะคะ
กับบ้านคณิตศาสตร์หน้าที่18
วันนี้การบ้านคณิตศาสตร์หน้าที่18ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วทำทักษะเสร็จแล้วเด็กๆส่งรูปมาให้คุณครูดูได้นะ สำหรับวันนี้วิชาทักษะเสริมประสบการณ์เสร็จแล้วค่ะลูก วันนี้ทำ3หน้า อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ่างเปาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ให้มันดิ
ไปแล้วนะ คุณครูไปแล้วนะ
เร็วๆคุณครูรออยู่แม่หมอจักรยานยังระบายไม่เสร็จเลย แม่จักรยานอะ ล้อมันอะ